ถือว่าหลักสูตรเรามันตอบโจทย์คนวัยนี้ไหมสำหรับคุณบัวคิดว่าตอบโจทย์ไหม
ใช่ หนูว่าตอบโจทย์ค่ะครูถ้าแบบทุกคนใส่ใจแล้วก็แบบ คือดูซ้ำๆเรียนซ้ำๆอย่างเงี้ยหนูว่าน่าจะเป็นเร็วเหมือนกัน
เออเรียนซ้ำๆแล้วอยู่กับมันแล้วสนุกกับมันเนาะครูว่าได้นะ
ใช่ ใช่ ค่ะ
เออ
ได้ค่ะได้
อืม
คือตอนแรกหนูก็ดูไปเรื่อยๆใช่ไหมคะพอย้อนกลับมาเราคิดว่า
เราไม่ได้เน้นดูไปเรื่อยๆเวียงไปอืม
ใช่ถ้าสมมติว่าหนูมาฟังอีก EP ละสองสามรอบอย่างเงี้ยหนูคิดว่าหนูสามารถแต่งประโยคได้อยู่เหมือนกันนะคะ
โอ้เก่งจริงเนาะเอานะคุณเพนีฟังไว้นะเอาตามกันให้ได้นะ
<laughs>
มันเป็นคอร์สที่ตอบโจทย์พวกเราอืม
แต่คือครูหนู คือหนูอ่ะเป็นคนที่ว่าหนูไม่รู้ศัพท์แล้วทีนี้คือแบบบางทีอ่ะเราคือศัพท์คำเนี้ยมาเราแปลไม่ได้ว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็เลยไม่สามารถแต่งประโยคได้เหมือนกัน
อืมก็ออกเสียงด้วยนะมันไม่ใช่แค่นั้นการออกเสียงด้วยนะสำคัญ
อืม ใช่ใช่
อืมสำคัญ ออกเสียงอะสำคัญนะอย่าลืมว่าการออกเสียงจังหวะการพูดเนี่ย ฝรั่งเขาไม่เข้าใจนะเราต้องการออกเสียงเราต้องชัดเราต้องชัดเจนคือเราอาจจะไม่เหมือนเขาก็ช่างแต่ให้มันถูกมันชัดอืม
ใช่
เราต้องไปเข้าใจภาษาก่อนว่าภาษานี่คือยังไงเราอย่าไปประมาทมันเป็นสิ่งที่ง่ายหรือสิ่งที่ยาก เราต้องเรียนรู้มันจริงๆว่าเราทำยังไงเราจะได้มันมาอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ ใช่
เราไม่ได้ยากไม่ง่ายหรอกแต่เราจะต้องเข้าใจรูปแบบของคนไทยที่จะเรียนภาษาที่สองอ่ะ ต้องเข้าใจอ่ะ
ค่ะใช่
และก็ต้องเข้าใจด้วยว่าใจเย็นๆต้องเข้าใจว่าใจเย็นๆแล้วค่อยฝึกให้มันต่อเนื่อง อย่าใจร้อน
ใช่ค่ะ
ใจร้อนมันไม่ได้มันไม่มีอะไรภาษาเขาพูดกันมาเป็นหมื่นๆปีเราจะมาพูดแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงยังไง เข้าใจไหมครับ แล้วพอไปถึงสนามบินปุ๊บสิ่งที่เราจะต้องทำหนึ่งเราต้องเช็คอิน เช็คอินที่ไหนครับเช็คอินที่เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์เช็คอินเคาน์เตอร์เช็คเอาท์ เช็คเอาท์เช็คอินเช็คเอาท์เช็คอินเช็คเอาท์เคาน์เตอร์เหมือนโรงแรมเหมือนกันเช็คอินเช็คเอาท์นะครับ เช็คอินเช็คเอาท์นะครับกับใครกับ officer เจ้าหน้าที่ officer นะครับ officer คือเจ้าหน้าที่ officer เจ้าหน้าที่ นะครับ officer นะครับเขาเรียกว่า airport officer เจ้าหน้าที่สนามบิน officer นะครับเราต้องมีการเช็คอินเช็คอินเช็คเอาท์นะเช็คอินเช็คเอาท์ counter show your passport โชว์เข้าไป your passport passport and visa passport and visa and your ID card บัตรประชาชน your ID card เราต้องโชว์ ID card คือบัตรประชาชน ID card passport visa and your ID card เนี่ยมันต้องโชว์นะครับมันต้องโชว์นะครับ passport ไม่ใช่ passport นะ passport visa กัดข้างล่าง visa visa ID card ID card มันต้องโชว์บัตรประชาชนนะครับ นะเราต้องบอกเขาแล้วก็จะมีจุดหนึ่ง immigration counter immigration ก็คือตมตรวจคนเข้าเมือง immigration counter เนี่ย counter มันต้องมีด่านตรวจคนเข้าเมืองคือ immigration counter immigration counter ก็คือด่านตรวจคนเข้าเมือง แล้วก็ check your luggage your luggage luggage แปลว่าสัมภาระ luggage your luggage หรือ baggage แปลว่ากระเป๋าเดินทางหรือสัมภาระ baggage luggage baggage อันนี้คือกระเป๋าเดินทาง your luggage your baggage กระเป๋าเดินทางสัมภาระนะครับ It's not over 20 kilograms ไม่ให้เกิน 20 กิโลกรัม If your luggage is over 20 kilogram, you need to pay charge in charge คุณต้องถูกชาร์จนะครับ and charge นะครับ ถูกชาร์จนี่แหละคือชาร์จราคาเข้าไปเพิ่ม เข้าใจไหมครับ luggage baggage baggage นะครับเราต้องได้นะครับ มันมีหลายอย่าง perfume มีน้ำหอม perfume คือน้ำหอมมี liquid พวกเป็นของเหลวทั้งหลายเนี่ยเราต้องโชว์เขานะแล้วก็ scan your luggage or baggage สแกนก็เอาไปสแกน สแกนนะครับเราก็ต้องสแกน your luggage or ใช่นะครับ แล้วมันก็จะมีตัวboarding pass คำว่า boarding pass ก็คือใบผ่านขึ้นเครื่อง boarding pass ก็คือขึ้นเครื่องนะครับ board เนี่ย boarding pass ก็คือขึ้นเครื่อง boarding pass ก็คือใบที่เราจะโชว์ขึ้นเครื่อง boarding pass มันจะมี flight number boarding pass มันจะมี flight number มันจะมีflight คือเที่ยวบิน หมายเลขเที่ยวบิน flight number แล้วก็boarding time boarding time ก็คือเวลาขึ้นเครื่องนะครับ boarding time ก็คือเวลาขึ้นเครื่อง แล้วมันก็จะมี flight number มี boarding time เวลาขึ้นเครื่อง boarding pass ก็คือใบผ่าน ผ่านแบบใบโชว์อะไรใบที่จะผ่านขึ้นเครื่องคือ boarding pass นะครับ pass แปลว่าผ่าน ถ้า flight number ก็คือหมายเลขเครื่องต้องโชว์เขา โชว์เขา flight number boarding time boarding time ก็คือเวลา boarding time เวลาที่เครื่องบินมันจะขึ้นอ่ะ เครื่องบินมันจะออกอ่ะ boarding time นะครับ เราต้องโชว์เจ้าหน้าที่เขาเพื่อที่จะหมายความว่าเช็คอินเนี่ยเช็คอินเช็คอินแล้วก็สแกน your luggage กระเป๋าของคุณกับ which officer เจ้าหน้าที่ at counter ที่เคาน์เตอร์ แล้วก็โชว์ your passport and visa ID card yeah แล้วเขาก็จะดูเช็คทุกอย่างของเรานะครับ เนี่ยเราจะต้องเข้าใจว่าเนี่ยศัพท์ที่เราจะต้องรู้ว่า boarding time flight number ถ้าคุณจะจองเครื่อง ถ้าคุณจะจอง book ถ้าคุณจะ book นะครับ book booking ถ้าคุณจะ booking เนี่ย booking the flight เนี่ยเที่ยวบินเนี่ยนะครับ the flight คือเที่ยวบินเนี่ยคุณจะต้องเอาที่ window seat ไหม Window seat window seat ก็คือเอาที่นั่งแบบติดหน้าต่างหรือ aisle seat ที่นั่งแบบใกล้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 ตรงกลางทางเดินอ่ะมันจะมีอยู่สองที่นั่งก็คือ window seat กับ aisle seat. I am at ฉันอยู่ที่ immigration counter ก็จะมีเคาน์เตอร์ตรวจคนเข้าเมือง มันก็จะมี many question to ask you มันก็จะมีหลายคำถามที่จะถามคุณ เขาจะถามว่า What is your destination? Where is your destination? ที่ไหนล่ะคือปลายทางของคุณ ก็บอกว่าออสเตรเลียก็บอกเขาคุณไปทำอะไร What is your purpose there? What is your purpose? What is your purpose there? อะไรคือจุดมุ่งหมายที่ไปตรงนั้น ก็บอกว่าsightseeing ไปเที่ยว sightseeing ก็คือไปเที่ยว and relaxing ไปพักผ่อน with my boyfriend with my friend there ก็บอกอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะไปเที่ยวไปอะไร How long have you been? How long เขาถามว่านานแค่ไหน How long will you stay there? นานแค่ไหน How long will you stay there? ที่จะพักอยู่ที่นั่นเราบอก2 weeks 2สัปดาห์ 2 weeks เราบอกว่า Yeah, now I booked around ticket around trip ticket ฉันจองตั๋วเครื่องบินไปกลับ already เรียบร้อยแล้ว I can show you เดี๋ยวฉันสามารถโชว์คุณเห็นไหมเราชัดเจนเลยแบบนี้เขาเราพาว่าเขาไปเลยเขาให้เราไปเลยถ้าพูดขนาดนี้ โชว์เลยนะแล้วเราโชว์ได้เลย So ก็เขาก็จะโอเคเขาไม่ถามเยอะหรอกนะครับเขาดูแค่หลักฐานก็รู้แล้ว Is it your first time? มันเป็นครั้งแรกใช่ไหม Is it your first time? เราก็บอกว่า Yes, my first time there. Yeah. Who go with you? Who go with you? หรือ Who will go with you? ใครจะไปกับคุณ ใครไปกับคุณ Who go with you? Who แบบแล้วก็บอกว่า alone. I go alone and my friend wait me to pick up me มารับฉัน to pick me up at the airport. Yeah, at the airport. ก็บอกว่าเพื่อนเนี่ยมารับที่สนามบินไม่มีปัญหา yeah ก็พูดไปนะครับ